สวัสดีครับ เอฟ ซี อ่าวันนี้อ่า ตอนแรกคิดว่าพอฝนมันฝนมันลินลินมาหนาเม็ดพอสมควรนะครับตอนใส่บาตรก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ อ่าไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ ก็วันนี้คลิปตอนใส่บาตรจะไม่มีแต่มีแต่พูดถึงเรื่องการใส่บาตรนะครับ อ่า ก็ จะมีเรื่องอะไรคุยเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะหยาดน้ำกันนะครับ เอ่อ เอฟ ซี ครับ อ่า เมื่อวานนี้ผมแจ้งให้ทราบให้ทราบว่า อ่าวันนี้จะมีพระมาองค์เดียว เพราะทุกวันทุกวันนะมีมาสององค์ตลอดแล้วก็ มี สาเหตุที่มาองค์เดียวเพราะว่าพระ องค์บวชใหม่อะองค์เล็ก นะครับ ท่านลาสิกขาบทไปแล้ว ท่านสึกไปแล้วเมื่อวานนี้ พอสึกไปก็ ผมก็ตีตีว่า มาองค์เดียว นะครับก็เลยเตรียมอาหาร ไว้องค์เดียวนะครับเตรียมอาหารไว้องค์เดียวแต่เตรียมไว้องค์เดียวนะก็ก็ก็เยอะอยู่นะครับก็เยอะอยู่ แต่ว่าก็ ตั้งใจว่ามีองค์เดียวแน่แต่พอออกไปจะใส่บาตรอ้าวมาสององค์ นะครับ มีพระอาวุโสนะครับอาวุโส มาด้วยหนึ่งองค์ ก็เลยต้องต้องแบ่งอาหารออกเป็นสองส่วนก็เหมือนกับแบ่งบุญนะครับแบ่งบุญให้ เอฟ ซี ทุกท่านรับรับบุญโดยทั่วๆกันนะครับ วันนี้มี มามาใส่บาตรสองครอบครัวนะครับ อีกครอบครัวหนึ่งไม่มานะครับก็ใส่สองครอบครัว ผมดีนะครับ ผมไม่ได้ โทรศัพท์ไปบอกท่านว่า วันนี้พระจะมาองค์เดียวนะ ไม่ได้โทรศัพท์ไปบอกท่าน ดีเลย ท่านก็เตรียมมาสององค์ผม ผมก็ไปแบ่งอาหารออกเป็นสององค์นะครับก็ ก็โมทนาบุญกันนะครับ อ่าเสร็จแล้ว อ่าก็ใส่บาตรเสร็จก็ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายคลิปละฝน ฝนมันจะตก คือไม่ตกแก่ตัวแล้วครับ อ่าฝนมันจะตกหนึ่งสองก็อ่า ผมออกไป ผมออกไปเนี่ยถ้าเอากล้องไปตั้งเนี่ยถ้าหน้าฝนในฝนเนี่ยผมต้องต้อง อ่าต้องไปตั้งกล้องในร่ม แล้วก็ต้องจัดมุมเพราะนั้นไม่ทันด้วยนะครับก็ไม่ทันด้วย นะครับก็เลยผสมผสานกันไปเลยวันนี้ ไม่มีคลิปตอน อาพระมาบิณฑบาต นะครับ
ให้เข้าจอไหม
ไม่มีตอนคลิป
จะให้เข้าจอไหม
ที่พระมาบิณฑบาตได้เข้า
มีแขกมาหาจะให้เข้าจอไหม
เข้าเข้ามาได้ นะครับก็ก็มี ช่องข้างเคียงนะเขาจะมาเข้าจอด้วยมาโชว์ตัวด้วยนะครับ
โชว์ตัว เอ
อ่า ก็ก็ก็นี่นะบุญกุศลนะ
จับหัวจับหัว
อย่าอย่าเดี๋ยวบุญกุศลมันจะหล่นหายไป
สาธุค่ะสาธุ
ดูนะครับก็ ก็มามาแซวกันเล็กน้อยนะครับช่องชวลาแม่กระต้อยก็มามาซอมาแซวนะครับท่านเป็นคนเตรียมอาหารนะครับท่านเป็นคนเตรียมอาหารให้พวกเราได้บุญกันนะครับให้พวกเราได้บุญกัน อ่า อ่าก็ก็ ก็ก็เป็นเช่นนั้นนะครับก็เป็นเช่นนั้น
เยอะ เลย โหจะเอาตะไคร้หน่อย
อ่า
สงสัยต้องให้เสร็จก่อนแล้วจัดให้เนี่ย
อ่า ไม่เลย <laughs> เลยพูดไม่ออก <laughs> เลยพูดไม่ออกนะครับก็ก็เอาเป็นนั้นว่า เราได้บุญกันทั่วหน้าแล้วกันนะครับก็เลยเฉยฉายไปในสวนอินทผลัมด้วยนะครับไป ชมสวนอินทผลัมไปดู หลายต้น ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่หลายต้นก็ยังไม่ได้ห่อเพราะลูกมันยังไม่โตแต่ว่า ไปดูแล้วห่อได้ห่อได้แล้วนะครับห่อได้แล้ว อ่า ก็ก็ ก็ ก็ไปเก็บอินทผลัมมามาอินทผลัมที่ร่วงนะครับอินทผลัมที่ร่วง นะมามา มาลูกหนึ่งมาลูกหนึ่งแต่ที่จริงมันมีเยอะแต่เอามาโชว์สักลูกหนึ่งก็พอนะครับมาโชว์สักลูกหนึ่งก็พอนะครับขนาดนี้ นะครับขนาดนี้ อ่าผมเคย อ่าเอามาแล้วก็ เอามาเอามาตำนะครับเอามาตำ อ่า เอามาทำส้มตำนะครับ อ่า อ่าแม่กระต้อยเขาก็
ชาวบ้านบอกก็เลยลองทำดู
อ่า อ่าก็ไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่ เอาจะตำให้เรากินคนเดียวแต่พอตำเสร็จแล้ว อ่าเอามาป่นเอามาปั่นเป็นน้ำปั่นเอามาปั่นเป็นน้ำพริกอะไรเงี้ย พอตำเสร็จแล้วมันเกิดอร่อยขึ้นมาตอนนี้ผมไม่ต้องบอกแล้วครับท่านก็เลย
ได้
สั่งสั่งคน อ่าคนอ่าคนสวนไปเก็บมาให้ เพราะว่าผมถือว่าไอ้ลูกเนี่ยเรากินได้แล้วทำไมเราจะมาป่นไม่ได้เหมือนเหมือนเหมือนเอ่อถ้าเป็นสมัยที่บ้านผมผมหนุ่มเด็กๆเนี่ย ที่บ้านผมเขาจะเอา เอา ลูกยอมาตำมามามาตำเป็นส้มตำลูกยอ มาตำแทนไอ้ไอ้บะคุงบ้านเราเนี่ยนะที่บ้านผม แต่ไอ้ที่นี่ทำไมทำไมจะกินไม่ได้เพราะกินได้มันอร่อยก็เลยตอนนี้ก็เลยได้กินเยอะสบายลูกมันร่วงมาเราก็ไปเก็บแต่มันก็จะร่วงเยอะหลายอยู่นะครับ เพราะว่าแทนที่ผมบอกเขาเก็บ นะครับผมปล่อยเข้าเก็บ อ่า ปลิดออกเพราะว่าถ้ามันดกมากๆแล้วเนี่ยพอมันโตเต็มที่แล้วไอ้ก้านก้านของของของผลเนี่ยมันจะหักนะเพราะมันหนักมาก บางบางบางก้านเนี่ย อาจจะหนักถึงประมาณสิบห้ากิโลข้าวสารถังหนึ่งนะครับ เอาวันนี้ก็ขอแค่นี้แหละครับก็จะได้หยาดน้ำกันขอขออนุโมทนาหยาดน้ำไปด้วยกันนะครับหยาดน้ำไปด้วยกัน คุยสัพเพเหระเสร็จก็เข้าสู่โหมดบุญแล้วครับ อขอให้ทุกท่านทุกคนตั้งจิต โมทนาบุญนะครับ แผ่แผ่ส่วนกุศล
ไม่ได้
ไปให้บรรดาญาติพี่น้อง ทั้งหลายนะครับสาธุสาธุนะครับ อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปจายาคุณุตตราจาริยูปกราจามาตาปิตาตยาตกา สุริโยจันทิมาลาชาคุณวันตานาลาปิจาพรหมมาลา จาอินทาจตุโลกปาลาจเทวตายโมมิตามนุตตาจามัจจตา เวริกาปิจตเพสตาตุเกโหตุปุญญานิปกตานิเมตุขังจติวิทังเกนตุขิปังปาเตตาโวมะตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเตนะจักขิปาหังตุลเปเจวะตันหุปาทานะเฉตนังเยทันตาเนหินา ธัมมายาวะนิพพานัตโตมะมังนาตันตุสัพพทาเยวะยะตาจาโตภเวภเวอุทุจิตังสติปัญญาสันเลโขยามีนา มาลาละพันตุโนคาสังกาตุนจาวิเยตุเม พุทธาธิปวโรนาโถธัมโมนาโถอุตโมนาโถปเจกพุทโธจัตสังโฆนาโถตโลมะมังเตโตตมานุภาเวนะมาโลกสังละพันตุมา ข้าพเจ้าขอที่ส่วนบุญสุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ให้แก่บิดามารดาญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายเปรตทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายและสรรพสัตว์ทั้งหลาย รวมทั้ง เอฟ ซี ทั้งหลาย ยูทูบเบอร์ทั้งหลายและญาติญาติ ตาธรรมิกทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับทราบส่วนบุญส่วนกุศลที่อุทิศให้นี้ ขอจงมาอนุโมทนาขอจงมีความสุขโดยทั่วกันขอเดชะคุณพระรัตนตรัยและบุญกุศลจงยังข้าพเจ้า และเหล่าสหธรรมิกทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความจงมีแต่ความสุข รอดพ้นจาก พยันตรายทั้งปวงและจงถึงซึ่งความ พ้นทุกข์ทั้งปวงด้วยเถิดสาธุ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  อนุโมทนาพร้อมๆกันนะครับสาธุสาธุสาธุ และขอบุญกุศลนี้จงส่งถึงให้เพื่อนสมาชิกสหธรรมิกทั้งหลาย เอฟ ซี ทั้งหลายแฟนคลับทั้งหลาย ยูทูบเบอร์ทั้งหลายขอจงมีความสุขขอจงมีความสุขจงมีความสุขถ้ามีครอบครัวก็ขอให้ได้มีครอบครัวที่ดีมีมีสามี มีสามีแก้วมีภรรยาแก้วมีลูกแก้ว ด้วยกันทุกคนจงทุกคนจงทุกคนจงทุกคนสาธุสาธุสาธุนะครับ พอดีหยาดน้ำเสร็จ ฝนลินมาอีกแล้วฝนลินมาอีกแล้ว <laughs> เอาละครับโอเคครับสาธุครับสาธุก่อนจะจากกันก็ฝากช่อง ค้ำคูณหนึ่งเก้าสี่ Thawin และช่องชวลาแม่กระต้อยด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ ถึงเวลาจะได้เจอกันอีกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ